สวัสดีค่ะ เปิดภาพมาก็เห็น อันนี้แล้วนะคะ ขี้เหล็กค่ะ ขี้เหล็ก แม่ได้มาจากตลาดนัด เขาต้มไว้แล้ว อันนี้ห้าสิบบาทค่ะ แม่ได้มา แม่สิพามาแกงเนาะค่ะเนาะ ลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะ ลงมือทำ ลงมือทำ จัดไป เดี๋ยวใส่น้ำยานางเนาะ ใส่น้ำยานางลงไปค่ะ แกงขี้เหล็ก แกงใส่หยังมาลุ้นกันนะคะ ใส่เบิดเลยแม่ยาสิพาแกงใส่หยังน้อมื้อนี้ มาลุ้นกันเลยค่ะ แทนแทนแทน เปิดผ้าอบ แกงใส่คากิค่ะมื้อนี้ทุกคน อันนี้ใบตะไคร้เราเอาต้นมาตำแล้ว เหลือใบสงสารมันเลยส่งลงหม้อเลย ใส่คากิค่ะ ใส่ลงไปเลย พร้อมกันกับน้ำยานาง แกงขี้เหล็กใส่คากิค่ะวันนี้ ติดเตากันนะ แกงขี้เหล็กใส่คากิ แม่ตุนไว้มันเปื่อยแล้วค่ะ แต่บ่ทันได้เปื่อยดีดอก พอกรุบๆ ใส่ขี้เหล็กลงไปเลยค่ะ ใส่ขี้เหล็กลงไปเลย น้ำมันจะน้อยไปไหมเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาเพิ่มเนาะ นึกว่ามันจะได้หน่อยบ่ได้หน่อยเด้อค่ะ ห้าสิบบาท ใส่พริกที่แม่ตำไว้เลยค่ะ มีหอมแดง ตะไคร้ เกลือพริก ใส่ลงไปตามชอบ ตำหยาบ ตำพอหยาบค่ะ ตำพอหยาบ หัวใจรักค่ะ ขาดบ่ได้ น้ำปลาร้านัวๆค่ะ ยั่วน้ำลายจักหน่อย อีสานบ้านเฮาแกงหยังก็ต้องใส่น้ำปลาร้าเนาะ ของคู่กันค่ะ ใส่น้ำปลาร้า อันนี้เอาไว้ตอนหม้อเดือดแล้วเนาะค่อยมาใส่ ดอกหอมค่ะ กับหอมบุบ ใส่ลงไปพร้อมกันแล้วก็ได้ค่ะ ปิดฝาให้เดือดทีเดียว ยุงกับมาตอมฮอนหน้าผากคน ปิดฝาก่อนค่ะทุกคน รอให้น้ำเดือด แม่ลืมใส่เกลือนะเนี่ย ใส่เกลือก่อนค่ะทุกคน จังค่อยมาซีม เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไป น้ำปลาร้าหนึ่งทัพพี ชูรสด้วยขาดบ่ได้ ใส่ลงไปเลย พร้อมกัน หนึ่งช้อนชา รอน้ำเดือดนะคะ เสียงหม้อเดือดกรุบๆแล้วค่ะทุกคน เอามาคนเบิ่ง น้ำน้อยไปนะ ไม่ได้เพิ่มน้ำอีก ซิมเบิ่งก่อนเนาะ โอ้ย เขียวยาวๆเลย ต้มจืดบ่เนาะ ถ้าแม่ต้มเองแม่จะต้มสามน้ำพุ่นนะคะ ซิมเบิ่งก่อน ตลาดนัดสงสัยต้มน้ำเดียว อืม ไม่ค่อยขมเท่าไหร่ เติมใบมะกรูดลงไปค่ะทุกคน ใบมะกรูด สองสามใบ หอม แล้วแม่ก็จะใส่เนื้อหมู สำหรับคนที่ไม่ชอบกินเอ็นเนาะ ใส่เนื้อหมูลงไป ท้ายๆค่ะ ถ้าเราใส่ตอนแรกๆเลย เขาเนื้อเขาหมูเขาจะกระด้างค่ะ ทุกคน หมูเขาจะกระด้าง ใส่ลงไปแล้ว พอเขาสะดุ้งสะดุ้งแน่จักหน่อยก็เอาลง เอาหม้อลงเลย เอ้ย ปิดแก๊ส เดี๋ยวเขาจะเติมข้าวเบื่อลงไปเลยค่ะ ข้าวเบื่อค่ะทุกคน แม่จะละลายน้ำด้วยค่ะ เพื่อบ่ให้เขาจับตัวเป็นก้อน ใส่ลงไปเลยค่ะ ว้าว เจ้มจ้นค่ะทุกคน เข้มข้น บางคนเพิ่นก็บ่ใส่หลายเด้อค่ะ แต่ฉันน่ะมัก ให้มันอ้วนตัวเมีย เติมน้ำปลาจักหน่อยค่ะ เมื่อกี้หนูอันซิมเอาความหอมนะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ มันกระแสบแล้วค่ะ นัว นัวกระดูกหมู ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะทุกคน ขาดไม่ได้ หมูเด้งแล้วได้ที่แล้วค่ะ ใส่ใบมังลักลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลย ใบมังลัก ถ้าผู้ใดได้ใบชะอมกับใส่ยอดชะอมรสเด้อค่ะเด้อ มันจะหอมจะแซ่บ สำหรับคนที่ชอบ บอกคะอ้วตัวละ น้ำอุจุละ เดี๋ยวจะพามอันเดี๋ยวจะซิมค่ะทุกคน ซิมให้เบิ่งจักหน่อย อืม ได้ที่แล้วค่ะ นัว เค็มนัวแล้วก็หวานหวานหวานดอกผักเนาะ อืม อร่อยค่ะทุกคน เดี๋ยวแม่สิตักใส่ชามให้เบิ่งนะคะ อร่อยมาก ได้ที่แล้วค่ะแม่ปิดแก๊สกัน ใส่ชามเลย คากิเด้งเด้ง เนื้อหมู โอ้อันนี้มาทั้งอันดุนเลย เขียวปานพระอินทร์เถอะเนาะทุกคน นี่แหละแกงอีสานบ้านเฮามันจะแบบนี้แหละค่ะ ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงขี้เหล็กของแม่ ไปตั้งโต๊ะกันเลย อร่อยมาก